แนะนำวิธีการทำที่เก็บไม้กวาดนะแบบ diy จากท่อ พี วี ซี นะ สิ่งที่ต้องมีนี่ ข้องอสี่ตัว สามทางสิบสองตัว ท่อขนาดสิบเซนสิบสองอัน แล้วก็ท่อความสูงแล้วแต่เราชอบเราจะเอาแบบสูงแบบนี้หรือจะเอาครึ่งหนึ่งสามสิบเซนก็ได้แล้วแต่เราชอบวิธีการทำนี่ใช่ปึ๊บ นี่เข้ามาดูนี่ เอาท่อยัดลักษณะนี้นี่ เอาให้ตรง ปึ๊บยัดเข้าไป มองให้ตรงนะ แบบนี้ ปึ๊บ ยัดเข้าไป จะได้แบบนี้ทำแบบนี้เหมือนกันสองอัน นี่ ได้แบบนี้สองอัน เอายัดไปลักษณะนี้ นี่จะได้ลักษณะนี้เป็นสองอัน ดูให้มันตรงให้มันเท่ากัน นี่ดูให้ตรงให้เท่ากันลักษณะนี้เห็นไหมอ่าเสร็จแล้ว ข้องอใส่สองฝั่งเลย อืม จะได้เป็นลักษณะนี้ทำเหมือนกันทั้งสองอัน เสร็จแล้วเอาข้อสิบเซน อ่าเอาท่อสิบเซนยัดใส่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ จะได้ลักษณะนี้ นี่ แล้วมาประกอบกัน อืม อืม ยัดให้แน่นนี่แบบนี้อันนี้จะเป็นฐานดูไทย นี่ฐานจะตรงแบบนี้เลยเสร็จแล้วทำไงต่อ นี่เอาท่อเสียบ เอาท่อมาเสียบแบบนี้ได้เลย เสียบไปหรือว่าใครแบบว่าเอ้ยเอากาวมาทาก็ได้นะ นี่ สามทางที่เหลือทำไงเอามาใส่แล้วค่ะนี่ หันหน้าเข้า ให้ตรงกัน แบบนี้ ใส่ทั้ง ทั้งข้างบนทั้งสามอันแบบนี้เลยเสร็จแล้วนี่ใช่สมมุติเราวางไว้กับพื้นใช่ป่ะไม้กวาดที่เรามีเราก็มาเสียบมาเสียบมาเสียบใส่ได้เลยแค่นี้เองก็ได้ที่เก็บไม้กวาดจากการ diy จากท่อ พี วี ซี แบบนี้แล้วเห็นไหมแข็งแรงทนทานด้วยนะที่สำคัญนะทำแบบนี้นะดู เนี่ยดูแข็งแรงด้วยดู โอเค ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับการทำที่เก็บไม้กวาดฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ